ไม่พี่ไม่มีสติ
นอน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  นอนมานอนเลย นอนนอนนอน
โอ้ว่ากูเล่นหมดแล้วไอ้เหี้ยพวกมึงก็ว่าเหี้ยเลยสัตว์
เฮ้ยนนท์กูบอกให้มึงนอนไอ้ไหมมันจะกัดหู
จะบอก พี่ไม่กินไม่เคยเมาเท่านี้มาก่อนเลย
ส่งมึงเมาไหมเหรอ
มึงเมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ส่งให้คืน
คือเมื่อวานรู้ว่าเมาแล้วไปนอนไงพี่ อันนี้คือห้ามนอนใช่ป่ะ
มึงอยากดูลูกมึงก่อนนอน ฮะ
นอนระวังหูขาด
เนี่ยเฮ้ยหูมาแล้วเนี่ยมึงก็กัดสักทีดิวะ กูยืนเมื่อยแล้วเนี่ย
อันนี้เรา
เฮ้ยเราไม่หูขาดเลยเหี้ยแม่ง
ไม่ต้องกัดหูใช่ป่ะพี่
เบาๆไอ้สัตว์เดี๋ยวกูขาด
เฮ้ยสักทีดิกูเมื่อย
เร็ว
อันนี้ก็รอโดนกัดมากอะ
แม่งจะไปกัดคออยากกัดนะไอ้เหี้ย
ทำไมวะหูมันอยู่ไกลนักนะไหนเนี่ย
พี่ว่านอนนอนเถอะเดี๋ยวพลาด
เดี๋ยวก่อนพี่ไม่ต้องมีสติ กัดได้ใช่ไหมพี่
เฮ้ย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 เปลี่ยนแล้วไม่ต้องกัดเลีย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 พอเลียพอ
โอ้โหเอาไอ้
เหี้ยว่ากัดเถอะ
กัด
เลียพอพี่เดี๋ยวเจ็บ
แล้วมันกัดขาดอ่ะพี่
กัดเบาๆกัดเบาๆกัดแบบ
มันเมาพี่
พี่มันเมาพี่
เฮ้ยพี่ไม่มีสติ
พี่เลียดีกว่าปลอดภัย
เอางี้ถ้าไม้มีสติไม้กัดให้แรงจะได้รู้ว่ามีสติจริง
เอาให้นนท์ลองโอยอ่ะ
ให้เราลองไว้ได้
ไม่เดี๋ยวไม่กัดเบาๆพี่ลองโอยนะ
มึงอย่านัดดิเดี๋ยวเขารู้
หูขาด หูขาดกัดบนๆนะกัดบน
สักทีเถอะกูเมื่อย
ไม่เอาติ่งหูไม่เอาใช่ไหม
โอ้ยเออ
กัดแล้ว
ไม่มึง โอ้ย